อันนี้เป็นก๊อกน้ำอัตโนมัติ ติดตั้งก่อนเข้าไลน์ผลิต โดยการใช้ไฟจากกล่อง power supply จ่ายไฟมาให้ก๊อกน้ำแต่ละชุดครับ หลักการใช้งานของก๊อกน้ำก็คือ เมื่อยื่นมือเข้าไปน้ำจะไหล และเอามือออกมาน้ำหยุด ทำให้ประหยัดน้ำ เวลาที่เราใช้น้ำไม่ได้เปิดน้ำทิ้งไว้ครับ แล้วก็สิ่งที่ได้จากการใช้ก๊อกน้ำอัตโนมัติอีกอย่างก็คือ เรื่องความสะอาดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัส ทำให้เชื้อโรคต่างๆ ไม่ต้องมาติดที่มือเรา แล้วในไลน์ผลิตนี้ก็จะมีเรื่องของเครื่องพ่นแอลกอฮอล์นะครับ โดยเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบวัดอุณหภูมิได้ โดยวัดที่ตัวนี้ ซึ่งสามารถที่จะมีเสียงในการบอกได้หลายเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีการวัดเป็นแบบฟาเรนไฮต์ซึ่งสามารถตั้งเป็นองศาได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพ่นแอลกอฮอล์พ่นตรงนี้ นะครับผม ถ้ามีตรงไหนสงสัยก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ